ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่ทุ่มกว่าแล้ว ขวัญน่าจะมาบอกทุกคนว่าพรุ่งนี้ขวัญจะมาทำคลิปตามคำขอที่ทุกคนบอกไว้ว่าให้ขวัญอะทำเป็น วันหนึ่งขวัญทำอะไรบ้างที่ไหนอย่างไรกินข้าวออกกำลังกายอะไร ก็คือจะมาตามคำขอแหละที่ขอกันไว้ก่อนที่เราจะไปนอนก็ต้องเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางก่อนเนาะออกไปข้างนอกมา ไม่ว่าจริงๆอ่ะไม่ว่าจะทารองพื้นหรือว่าทากันแดดอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะเพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดหน้าไม่ดีอ่ะสิวมาอย่างแน่นอน แล้วตอนนี้คือขวัญอินตัวนี้มากเลยของฮานาตัวนี้ Micellar Water อ่ะคือเขาจะมาเป็นรูปแบบนี้ทุกคนเป็นฝาแบบเนี้ยเสร็จปุ๊บเราก็ใช้สำลีใช่ปะกดน้องลงไปแบบนี้ ฟึบฟึบเนี่ยน้องก็จะออกมาในปริมาณที่แบบโอเคอ่ะแล้วเราก็สามารถแบบเช็ดทำความสะอาดได้เลยแล้วตัวนี้มันว้าวมากเลยนะคือเขาอะนำเข้ามาจากประเทศเกาหลี เออเขาสามารถเช็ดแล้วก็ไม่ต้องไปล้างออกก็ได้คือสาวเกาหลีหลายๆคนนะทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอะล้างเครื่องสำอางกันอะเขาเช็ดแค่ micellar water แล้วเขาก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเลยนะแล้วตัวเนี้ยคือมันไม่ไม่แสบผิวอะขวัญเคยใช้บางตัวที่แบบเช็ดเครื่องสำอางแสบผิวมากแสบตามากอันนี้คือแบบ ไม่แสบผิวไม่แสบตาเลยเอาออกหมดเลยดูสิเห็นปะ เออเลิศอยู่นะแม่ แล้วขวดก็ใหญ่ด้วย ตอนนี้อินใช้ทุกวันเลยรู้สึกแบบ เบาสบายแล้วก็ไม่แสบผิวเลย อ่ะเดี๋ยวเช็ดหน้าก่อนไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะว่าขวัญจะทำอะไรบ้าง ไปค่ะคืนนี้ฝันดีนะ ตื่นแล้วค่ะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะขวัญน่าแต้มสิวนอนเมื่อคืนนี้ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงนะคะเดี๋ยวขวัญจะไปออกกำลังกายก่อนแล้วก็วันนี้มีไปต่อขนตาด้วย ต่อขนตาที่ chabanails นะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกเช้านะคะขวัญก็จะเตรียมอาหารไว้กินสำหรับ ประจำแต่ละวันเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดตื่นมาตอนเช้าคือจะกินอันนี้ ที่เคยบอกอะ่ะเป็นน้ำ coconut cider ค่ะทุกคนค่ะก็จะเทไปเพราะว่าขวัญกินทุกเช้ากินมาแบบหลายขวดแล้วด้วยมันจะช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายอะ่ะทำงานได้ดีขึ้นพวกเลือดพวกลำไส้พวกอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาไม่ได้ทำให้แบบว่าเป็นดีท็อกขนาดนั้นนะคือเขาช่วยปรับสมดุลลำไส้เราเฉยๆให้แบบร่างกายได้แบบดึงไขมันมาใช้แทนอะไรอย่างเงี้ยแต่ขวัญไม่ได้ทำคีโตนะ คือรสชาติมันจะไม่อร่อยหรอก แต่มันประโยชน์เยอะนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีข้าวนะคะ เป็นแบบจัดไว้เป็นเซตๆแบบนี้ขวัญจะจัดเอาไว้แล้วตอนกลางคืนอันนี้จะเป็นต้มยำอกไก่แห้ง ข้าวและเบอร์รี่ ก็จะทำแบบเนี้ยเตรียมไว้ตอนกลางคืนเช้ามาอุ่น ประมาณนี้วันนี้นะของที่จะเตรียมไปก็จะมีบรอกโคลีอบเอ่อบรอกโคลีทอดแห้งของกินเดย์นะคะ กินกับข้าวเพราะว่าก็เป็นไฟเบอร์อย่างหนึ่งแล้วก็มีตัวนี้ที่เตรียมไปกินอ่อนออกกำลังกายนะคะจันจ่า dip ช่วงนี้ชอบอะไรแบบนี้คือมันดูเยอะแต่จริงๆอะครับมันน้อยนะครับแค่ต่อชิ้นคือสามมันมีทั้งหมดเจ็ดชิ้นเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดซึ่งยี่สิบเอ็ดมันไม่ได้ดูเยอะมากจนเกินไปนะแล้วขวัญก็เอาไปใช้หมดเพราะว่าหลายๆคนอะไม่ได้ถามขวัญว่า พี่กินขนาดนี้กินหมดทุกอันเลยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าจริงๆอ่ะขวัญกินทุกอย่างหมดหมดเลยนะเป็นคนที่ไม่ค่อยเหลือเก็บอะไรไว้ <laughs> เท่าไหร่คือกินก็คือกินแล้วก็ไปออกกำลังกายมันก็เอาไปใช้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่เคยบอกว่าก่อนหน้านี้ขวัญออกกำลังกายเยอะหนักโหมจนเกินไปแล้วสุดท้ายคือร่างกายมันดึงเอากล้ามเนื้อไปใช้ อ้วนกว่าเดิมไขมันสะสมกว่าเดิมเพราะฉะนั้นแล้วต้องกินเข้าไปเพื่อให้ร่างกายได้ดึงพวก carb พวกนี้ไปใช้แทนกล้ามเนื้อของเรา สำคัญนะเรื่องนี้สำคัญนะเดี๋ยวเตรียมของก่อนเดี๋ยวเข้ามาไม่ทันเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ รถติดอีกแล้วจ้าตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเกือบจะแปดโมงแล้วซึ่งตอนนี้คือยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรเพราะเดี๋ยวค่อยมาแต่งแล้วแล้ววันนี้เดี๋ยวขวัญขวัญบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่อขนตานะคะนัดที่ร้าน chabanails ไว้ก็เลยจะไม่ได้แต่งหน้าเยอะมากมาย ตานี่คือจะไม่แต่งไปเลยเพราะว่าเวลาต่อขนตาเนี่ยเขาไม่ให้ดัดขนตาหรือว่าปัดมาสคาร่าไปนะ จะทำให้แบบประสิทธิภาพของการทำการเห็นทรงอะไรมันจะยากมากขึ้นนะคะมันจะแบบ หักงอนประมาณเนี้ยเนาะ เออซึ่งตอนนี้ต้องลุ้นกันว่าจะไปออกกำลังกายทันไหมคือทุกวันอะขวัญตื่นเช้านะแต่ขวัญจะต้องออกจากบ้านเพื่อไปออกกำลังกายให้ทันอะ ซึ่งก็ลุ้นมากเลยทุกครั้งนะคะ เนี่ยหนึ่งก้อนของเขาอะจริงๆมันดูเหมือน carb เยอะแต่ carb มันไม่ได้เยอะเลยนะทุกคนไปออกกำลังกายแป๊บเดียวก็หมดแล้วไอ้พวกนี้เอาไปใช้ทั้งวันทำ fasting อีก น้อยกว่าข้าวที่เรากินอีกแต่ขวัญชอบกินขนมไงก็ต้องเลือกอะเนาะ นี่ขวัญ dip สตรอเบอรี่นะแต่ก่อนชอบ dip มะปื๊ดมากเลยแต่เขาไม่ทำแล้วถึงแล้วค่ะเดี๋ยวขวัญไปออกกำลังกายก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะเสร็จประมาณอาบน้องอาบน้ำสิบเอ็ดโมงก็เดี๋ยวก็กินข้าวอีกหนึ่งมื้อแล้วก็ไปต่อขนตากันนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปต่อขนตากันนัดที่ร้าน chabanails ไว้สาขาเกสรนะคะ อ่ะ มีความแบบ เลทนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต่อขนตาจะออกมาในรูปแบบไหนบ้าง ไปจ้ะ แบบเดิมที่ขวัญต่อคือ
เป็น volume
อ๋อเอาเป็นเอาแบบเส้นแต่ว่าเน้นตรงกลางยาวได้ไหมคะ
ได้
โอเค
ต้องการเราก็จะจัดทรง
อ๋อ อันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปต่อเป็นเส้นแบบเส้นเส้นต่อเส้นนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ นี่นะคะที่ขวัญใช้ล้างตาอยู่ในนี้ก็มีขายนะคะ มาซื้อที่นี่ได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราต่อขนตาก่อนเพราะว่าสายมาก สรุปแล้ววันนี้ขวัญจะต่อเป็นแบบ Dory Eye นะคะ ก็คือจะเน้นตรงกลางให้มีความยาวกว่าช่วงอื่นๆหน่อยนะคะ จะได้แบบตาโตๆกลมๆหวานๆเนาะ คือจริงๆขวัญเคยต่อแล้วแหละที่ร้าน chabanails อ่ะ ก็จะมีประวัติมาอยู่ อันนี้ก็คือต่อเหมือนเดิมเลยแหละ อืมอ่ะให้ดูขนตาก่อนต่อ นี่ เดี๋ยวพอต่อมาปุ๊บลืมตาก็คือเป็นอีกเป็นอีกลุคเลยนะ โอเคไหมอ่ะ ดู
แสบตาไหมคะ
ไม่แสบค่ะ เราต่อฝั่งละกี่เส้นคะ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบเส้นสวยมากเลยอ่ะ นอนหลับไปหนึ่งตื่น นี่นะคะ อันนี้เราสามารถเอ่อทำความสะอาดตาได้ยังไงบ้างคะ
แต่ลูกค้าต้องหลีกเลี่ยงพวก cleansing ที่ผสม oil นะคะ แล้วก็ต่อเสร็จแล้ว
อืม
หก ชั่วโมงอย่าเพิ่งโดนน้ำ หลังจากนั้นก็หลีกเลี่ยงพวกใยสำลีขนสำลีไม่ให้มันโดนระหว่างเราต่อกาว
อืม อ่า แล้วอันนี้ขวัญก็ใช้ตัวฮานาได้ดี เดี๋ยวไปรีวิวต่อที่บ้าน <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกลางวันกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเล่นเสร็จก็รีบมาต่อขนตาเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าขวัญจะกินอะไร จริงๆก็มีเตรียมมาจากบ้านแหละ แต่ก็คิดว่าน่าจะต้องกินบนรถโตบนรถอีกตามเคยนะคะ ด้วยความที่แบบเออเป็นเราอะเราก็แบบเลือกอาหารกินนิดนึงไงเนาะอ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ ยังมีความแบบชอบขนตาอยู่แบบชอบทุกครั้งคือวันนี้ที่เราพาไปทำก็เป็นกิจกรรมหนึ่งวันที่ปกติขวัญก็จะเป็นแบบนี้แหละ ออกกำลังกายตื่นเช้าเตรียมอาหารออกกำลังกายทำกิจกรรมทำงานวนลูปอยู่อย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยแล้วขวัญรู้สึกว่าเออก็ happy กับทุกวันที่แบบฉันตื่นขึ้นมาแล้วฉันก็พร้อมที่จะไปทำงานไปเสริมสวยไปทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองอะเนาะคือขวัญชอบมากเลยอะขนตาวันนี้ที่ไปต่อขวัญต่อที่ร้าน chabanails มาหลายครั้งแล้วนะแล้วขวัญรู้สึกว่าประทับใจทุกครั้งคือทุกครั้งที่คิดจะต่อขนตาให้แบบสวยรอดดูดีปลอดภัยอะ ไปเลยค่ะ chabanails เอาอยู่ที่สำคัญคือเขาจะมีประวัติของเราเหมือนแบบเหมือนเราไปคลินิกอะเราก็จะบอกไว้เลยว่าครั้งนี้เราตอบแบบไหนครั้งนี้เราตอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ต้องนั่งคิดเยอะว่าจะตอบแบบไหนเขาก็จะดีไซน์ให้เราให้เข้ากับรูปตาแล้วขวัญก็ชอบมากเพราะมันแบบ ยาวกำลังดีแล้วก็ตาก็จะหวานอะไรอย่างเงี้ยเนาะและเหนือสิ่งอื่นใดทุกคนค่ะเวลาที่เราไปต่อขนตามาแล้วเนี่ยเราต้องห้ามใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของ oil เด็ดขาดเพราะว่าถ้าใช้ส่วนผสมของ oil อ่ะมันจะทำให้กาวที่ติดบริเวณขนตาต่อให้ต่อร้านดีมาแค่ไหนหรือ perfect สุดยอดแค่ไหนอ่ะแต่เราใช้ oil ล้างอ่ะแน่นอนว่าอยู่ไม่นานแน่นอนหลุดหลุดเป็นเส้นๆออกมาชัวร์ๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะขวัญก็แนะนำให้ใช้เป็น cleansing water แบบน้ำตัวนี้จากแบรนด์ฮาน่านะคะตัวนี้เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีเลยคือทางร้าน chabanails เขานำเข้ามาเองแต่ว่าสามารถไปหาซื้อได้แบบใน Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้นะราคาตอนนี้เห็นเปิดตัวอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทแล้วก็ได้ทั้งหมดสามร้อยมิลลิลิตร ขวัญว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วหัวใช้งานเขาก็ง่ายเป็นแบบฝาปั๊มแบบเนี้ยเราก็สามารถเช็ดได้ทั้งหน้าเลยนะไม่ได้เช็ดได้เฉพาะดวงตานะอย่างเงี้ยเรากดให้ชุ่มใช่ไหมเสร็จปุ๊บเทคนิคการเช็ดนะคะก็คือวางเข้าไปที่ดวงตาของเราอ่ะเนี่ยถึงต่อขนตามาก็เช็ดได้ วางเข้าไปว่าอาจจะอุ่นๆไว้สักประมาณห้าวินาทีแล้วก็เช็ดตามแนวขนตา เห็นปะน้องก็จะออกมา โดยที่แบบขนตาเราไม่หลุดแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของ oil ที่จะทำให้ขนตาที่เราต่อมาเนี่ยมันหลุดไว้เห็นไหมคะสิ่งสกปรกก็จะออกมาได้เนี่ยเราก็เช็ดได้ทั้งหน้าเลยไม่จำเป็นว่าเช็ดดวงตาอย่างเดียวปงปากคือเช็ดได้หมด เอาออกหมดจดเลยและขวัญจะบอกว่าในหนึ่งขวดของเขาทุกคนค่ะเขาจะมีส่วนผสมที่สำคัญจากประเทศเกาหลีไม่ว่าจะเป็นน้ำบริสุทธิ์จากใต้ทะเลลึกที่แบบจะช่วยทำความสะอาดใต้ชั้นผิวของเราได้แบบหมดจดอะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นด้วยแล้วก็จะมีส่วนผสมว่าสารสกัดจากใบบัวบกก็จะช่วยปลอบประโลมผิวของเราไม่ให้แบบเกิดอาการแพ้ง่ายอ่อนโยนไม่ระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนน้ำหอมคือไม่มีกลิ่นของน้ำหอมเลยอะ อืมไม่แสบผิวไม่อะไรเลยอะทุกคนก็คือไม่มีแอลกอฮอล์และอีกหนึ่งสิ่งนะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นส่วนผสมจากสาหร่ายอะแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าพวกสาหร่ายแดงหรือสาหร่ายนั่นสาหร่ายนี่เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของริ้วรอยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปเลยว่าเช็ดแล้วจะทำให้ผิวแห้งเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือยิ่งเราเช็ดแบบเนี้ยก็เป็นทริคอย่างหนึ่งที่ไม่ทำให้เราเนี่ยมีริ้วรอยใต้ดวงตาเขาคือเขาอ่อนโยนต่อผิวเอาง่ายๆผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้แน่นอนเอาจริงๆที่ขวัญรู้จักแบรนด์ฮาน่าเนี่ยก็เพราะว่าขวัญไปต่อขนตาที่ร้านชบาเนี่ยแหละแล้วเขาก็ใช้เช็ดเราเช็ดตาเช็ดนั่นเช็ดนี่แล้วมันไม่แสบตาไม่แสบผิวเลยเพราะปกติบางร้านที่ขวัญไปอะเช็ดตาคือแสบมากแล้วกลิ่นแอลกอฮอล์คือมันตีเข้าจมูกอะแต่อันนี้คือไม่เลยแล้วก็อ่อนโยนนะคะขวัญก็เลยแบบซื้อมาใช้แล้วมันก็สามารถเช็ดได้ทั้งหน้าแล้วก็ I love ไงคือมันยังคงความชุ่มชื้นใต้ชั้นผิวของเราอยู่อย่างที่แบบบอกไปเลยอะคือมันดีมัน work อะเนาะแล้วก็อยากจะมาบอกต่อทุกๆคนกันเนาะก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะก็เป็น one day เสริมสวยกันแบบชิลๆแล้วกันเนาะคือจริงๆแล้วชีวิตขวัญแต่ละวันอะสำคัญที่สุดเลยก็คือการตื่นมาเราก็ต้องเตรียมว่าฉันจะทำอะไรกินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานวนไปแบบเนี้ยทุกวันทุกวันก็เสริมสวยให้ตัวเองเนาะก็มีความสุขอยู่กับตัวเองเนาะแล้วขวัญก็ไปทดลองไปทำนั่นทำนี่พอมีสิ่งนี้ก็อยากจะมาบอกต่อกันอย่าง อี พี เนี้ยจะมาบอกต่อเรื่องการต่อขนตาแล้วก็ cleansing water ตัวนี้ที่เป็น micellar ที่แบบ ได้ลองแล้วรู้สึกว่า love เนี่ยเช็ดไปแล้วรู้สึกว่าเนี่ยดูผิวยังชุ่มชื้นอยู่เลยอะคือมัน work จริงๆอะมัน work มัน work มากๆแล้วก็ขนตาวันนี้ก็คือแบบ I love มากๆเลยเหมือนกันอะเนาะก็ลองไปหาซื้อกันดูทุกคนค่ะตัวนี้ขวัญซื้อมาจากที่ร้านเขาเลยนั่นแหละขวดละ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วเขาลดราคาอยู่เนาะจากปกติแบบสามร้อยกว่าบาทอะก็ถ้ามีโปรอยู่ก็ลองไปดูนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันสามารถซื้อได้ทั้งทาง Shopee Lazada หรือว่าจะผ่านเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะคะนะจะลองไปดูกันค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมอะไรคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะมาบอกต่อกันอีกโอเคไหมอ่าวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ